สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการใช้งาน แอป screen2 Auto ในการ แบ่งจอนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ กรณีที่ เราจะใช้ Map นะครับ หรือแผนที่นะครับ ผ่าน screen2 Auto นะครับ จะทำอย่างไรนะครับ ลองไปรับชมดูนะครับ เข้าแอป screen2 Auto ก่อนนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับแอป screen2 Auto เนี่ยเมื่อเราเข้าแอปมาแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะกด แอปแผนที่ได้นะครับ หรือแอป Map นะครับ ผมลองดูนะครับ Google Map เนี่ยนะครับ พอเรากด Map ปุ๊บ แอปจะถูกเด้งออกทันทีนะครับ แล้วก็มาอยู่ด้านหน้าเลย นะครับคือหลุดออกจาก screen2 Auto ออกมานะครับ มาอยู่ที่หน้า Map ของ Android Auto ทันทีนะครับ คือเราไม่สามารถกดได้ นะครับ เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะดู YouTube ไปแล้วก็เปิดแผนที่ไปได้นะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะดู YouTube ไปด้วย แล้วก็ เปิดแผนที่ไปด้วยเนี่ย มันก็มีวิธีอยู่นะครับแต่การจะแบ่งจอได้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ว่าโทรศัพท์มือถือของเรานี่รองรับหรือไม่นะครับ อันแรกเนี่ยเราก็ผมก็แนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับก็ หาโหลดได้นะครับชื่อนี่นะครับ Parallel Space นะครับตัวนี้ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะครับแล้วก็ ทำการโคลนนิ่งแอปนะครับตัว Map เข้าไปไว้ใน Parallel Space นะครับ ก็จะทำให้เราเปิด Map ผ่านแอป Parallel Space อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ นะครับเมื่อเราจะดู YouTube เราก็เปิด YouTube ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด YouTube ขึ้นมาก่อน นะครับ ออกเลย อนุญาตเปิด ช่องผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับผม เมื่อเราเปิดมาแล้วใช่ไหมครับเราเปิด YouTube มาแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเราต้องการที่จะเปิดแผนที่ไปด้วยนะครับ ก็ทำการ เปิดการแบ่งจอนะครับ ครับ ก็จะเริ่มการแบ่งจอนะครับ ตอนนี้ YouTube ไปอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วเราก็เลือก แมป ที่มาจาก Parallel Space นะครับ ครับ เปิดแอป Parallel Space ขึ้นมานะครับ แล้วเข้าแมปนะครับของ Parallel Space นะครับ
แอป Fermata Auto ก็ดูทีวีออนไลน์ได้ก็ชัดเลยทีเดียวนะครับภาพ นะครับ ว่าจะชัดระดับไหนก็อยู่ที่ ความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับผมทีนี้เราก็จะสามารถใช้แมปไปด้วย
FID นะครับของรถ Toyota Hilux Revo นะครับก็จะโชว์
นะครับแล้วก็ ดู YouTube ไปด้วยได้นะครับ
ข้อมูล ในส่วนของ Android Auto นะครับสังเกตเห็นไหมครับ
ก็จะประมาณนี้
ชื่อช่องเลยครับ Mono 25 HD นะครับ
นะครับ ที่เรากดเริ่มได้
คือเป็นหน้าจอในส่วนตรงนี้นี่ปกติจะเป็นหน้าจอขับขี่นะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนมารูปที่มันเป็นรูปตัวโน้ตนะครับ แล้วก็จะโชว์ข้อมูล นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนช่องนะครับ เราเปลี่ยนเป็นช่อง 8 เราเปลี่ยนช่องแล้วรอสักครู่นะครับนี่ขึ้นอยู่ความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ช่อง 8 ใช่ไหมครับ หน้าจอ FID
ครับก็ใช้งานได้นะครับ ก็ แบ่งจอนะครับ ใช้งานแผนที่ไปด้วย แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยก็ได้นะครับ สำหรับ Screen to Auto นะครับ พอดี ระบบตัดนะครับวันนี้ผมไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ ก็รถก็จะตัดไฟนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำกันเท่านี้นะครับ ส่วนใครจะนำไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์ครับ วันนี้สวัสดีครับ